กราบสวัสดีทุกท่านเนี่ยนะครับอยู่ผมคนเดิมเลยนะครับ BlueDiamond KO ซึ่งนี้ผมจะมาทำ tier list นะครับผมพวกผีจากเกม DOORS ทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะมี Rush Hide Squeak Eye แล้วก็ Guiding Light อันนี้ไม่รู้ว่านับเป็นผีได้เปล่านะครับ แต่ถ้าอ้างอิงจากวิกิไอตัวนี้นับว่านับเป็นผีนะครับผม Seek ไอ Figure Ambush Glitch House Jack Timothy แล้วก็ Shadow นะครับผมนี่ 13 ตัวนี้ซึ่งอาจจะมีบางตัวที่ผมอาจจะขาดหายไปบ้างนะครับผมแต่ว่าก็นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไอผีนี้อ้างอิงจากตามวิกิเนาะว่ามันนับเป็นผีเปล่า โอเคนะครับผมแต่ขอแนะนำนี่ก่อนนะครับ พวก rank นะครับผมก็จะมี rank S A B C D นะครับผม rank S นี่ก็คือ ผมจะเรียงตามลำดับความสำคัญของผีนะครับผม rank S นี่ก็คือผีตัวนั้นต้องสำคัญมากๆนะครับผมไม่มีคือไม่ได้นะครับ rank A คือ ต้องก็สำคัญเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้สำคัญขนาดที่ว่าแบบไม่มีไม่ได้เลย ก็คือถามว่ามีดีไหมดีมาก แต่ถ้าไม่มีถามว่าเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไร ส่วน rank B ก็คือประมาณปานกลางนะครับผม มีก็ได้ไม่มีก็ได้อะไรประมาณนี้ ส่วน rank C ก็คือ ก็ ไม่ต้องมีก็น่าจะดีกว่าอะไรอย่างนี้ ส่วน rank D ก็คือมีทำไมนะครับ ผมก็จะตามนี้นะครับ ผมก็จะเรียง ลำดับความสำคัญของผีนะครับผม เริ่มจากตัวแรก Rush นะครับผมเป็นผีที่จะกระพริบไฟในห้องเรา แล้วจากนั้นก็จะมาด้วยความเร็วสูงนะครับผม หน้าที่ของเราก็คือซ่อนตู้ แอบมุม ซ่อนเตียง หรือว่าทำยังไงก็ได้ให้ผีมันไม่สามารถจับเราได้นะครับผม ซึ่งมันก็จะมีแบบว่าบางที Rush ก็จะสามารถแบบ ย้อนกลับได้อะไรอย่างนี้ หรือว่าอาจจะมาพร้อมกับผีตัวอื่นได้อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งถามว่า Rush มีความสำคัญไหม ผมขอตอบว่า Rush เนี่ยมีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่า อย่างที่คุณรู้ใช่ไหมว่าเกม DOORS เนี่ยมันได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Room ซึ่งถามว่าทำไมเกม Room ถึงไม่ดังเท่า DOORS เพราะว่าคือพอเราเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆก่อนจะเจอผีคุณลองคิดดู คนที่เขาเล่นเบื่อตายแล้ว แต่การที่ DOORS มี Rush ใช่ไหม มันทำให้แบบคนดูไม่เบื่ออะไรเงี้ยไม่ใช่คนดูดิคนที่เล่นไม่เบื่ออะไรเงี้ยเดินไปเรื่อยๆเจอผีก็รับมือรับมือรับมืออะไรอย่างงี้ มันไม่เบื่อนะครับผมคิดว่า Rush เนี่ยมีความสำคัญมากเอา rank S ไปเลย เพราะว่าถ้าไม่มี Rush เนี่ยครับ เล่นไปเรื่อยโอ้เมื่อไหร่จะเจอผีวะโอ้แม่งไม่เจอผีสักทีก็ออกเกมอะไรอย่างงี้นะครับผมว่า Rush เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เรายังสามารถอยู่กับเกมได้อะไรอย่างงี้นะครับผม ตัวต่อมาก็คือ Hide นะครับผมซึ่งเป็นผีที่จะผลักเราถ้าเราอยู่ในตู้นานจนเกินไปนะครับผมยิ่งหลังจากที่ห้องที่ 50เป็นต้นไปนะครับมันก็จะเริ่มแบบ activate ก็คือแบบอาจจะ เริ่มไวขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับผมเราซ่อนตู้ประมาณ5วิแล้วก็โดนผลักได้อะไรอย่างงี้นะครับผม ซึ่งสำหรับ Hide ผมว่านะ อยู่ในระดับปานกลาง เพราะถามว่ามีได้ไหม ก็ มีก็ดีนะ แต่ว่าถามว่าไม่มีแล้วเป็นไรไหมก็ไม่ได้เป็นไรมากนะครับผมคิดว่า Hide อยู่ระดับปานกลางดีกว่า ถ้าไม่มี Hide ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะซ่อนตู้ได้นานขึ้น แล้วก็มันจะทำให้ Ambush เนี่ย นะครับ ดูไร้ค่าทันที แต่ว่าผมรู้สึกว่าถามว่ามันไม่มีได้ไหมผมว่ามันไม่มีได้นะครับผม ต่อไป Screech ตัวนี้นะครับผมจะโผล่มาเฉพาะห้องมืดที่มันเกิดเองไม่ได้เกิดจากผีตัวอื่นนะครับผม Screech นี่นะครับผมมีวิธีรับมืออยู่ แค่อย่างเดียวก็คือถ้ามันทำเสียง ซุซ่าไม่ใช่ซุซ่าดิทำเสียงแบบเหมือนกระซิบให้เราหันหลังไปมองมันนะครับผมแล้วก็มีวิธีการหลีกเลี่ยงอยู่ แต่ว่าไม่ได้แบบมันไม่ได้ผล 100%นะก็คือ ถือพวกของที่มันแบบ พวกของที่มันเป็นไฟอะไรอย่างนี้แบบพวกไฟแช็กหรือว่าใช้ไฟฉายก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งถามว่า Screech มีความสำคัญไหม ผมว่านะ ก็ มันก็อาจจะสำคัญนะครับผมแต่ผมคิดว่านะ ถามว่าไม่มีมันได้ไหม มันก็ได้นะ แล้วก็ได้น่าจะดี ถ้าไม่มีก็น่าจะยิ่งดีนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่น่ารำคาญมาก แล้วบางทีมันอาจจะมีบั๊กอะไรอย่างนี้ ถ้า Screech มันแบบอะไรวะบางทีถ้าเราแบบเซิร์ฟที่เราเล่นมัน lag หรือว่ามัน ping เยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมบางที Screech อาจจะแบบกระซิบแค่วิเดียวแล้วก็มากัดเราอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมคิดว่านะ ถ้าลบได้ก็ดีนะ ผมว่าตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบ ต่อไปนะครับ Eye นะครับผม Eye นี่ผมขอให้ rank พอๆกับ Rush เลยนะครับผมเพราะถามว่า Eye เนี่ยก็โผล่มาแบบบ่อยไหมก็ถือว่าบ่อยนะครับผมโอกาสเจอ Eye ก็เยอะ แต่ถามว่าโอกาสไม่เจอ Eye บ้างก็มีไหมมีนะครับผมหรือว่าเอามาอยู่ rank ปานกลางดี ปานกลางก็ได้นะพอๆกับ High อะไรอย่างนี้ผมว่าน่าจะได้อยู่ เออ ลืมบอกไป Eye นี่ครับ วิธีรับมือก็มีหลายอย่างนะครับ แบบ เออ ให้หันหน้าเข้ากำแพงแล้วก็เดินต่อไปแล้วก็เปิดประตูจนกว่า High มันจะหายไปหรือไม่ก็แบบ เอาหน้าแบบมองพื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่หลักๆเลยก็คือห้ามมอง Eye นั่นเองนะครับผมนี่ไอตัวที่มันมีหลายตา แบบนี้นะครับผมตัวไปก็คือ guiding light นะครับผม guiding light ถามว่าสำคัญไหมผมว่า มันค่อนข้างที่จะสำคัญระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าบางทีอะ เวลาเราอยู่ห้องมืดอะไรอย่างงี้เดี๋ยวจะบอกกันนะ guiding light นี่นะครับ ผีตัวนี้มันไม่ได้ช่วยจะทำให้เราไปหาสตีฟจ็อบนะ แต่ผีตัวนี้มันจะช่วย นำพาเราไปหาอิสรภาพด้วยเองนะครับผมซึ่งถามว่าผีตัวเนี้ยไม่มีถามว่าได้ไหมก็ได้นะ แต่ถ้ามีอ่ะจะดีจะดีมากๆ และยังโชคดีนะที่มันแบบ มันค่อนข้างที่จะสำคัญนะผมคิดว่า เพราะว่า เวลาเราอยู่ห้องมืดอะไรเงี้ย แล้วเราหากุญแจ มันมีโอกาสไว้ที่ Screech มันจะมาหาเราบ่อยนะครับผมถ้าเราหากุญแจไม่เจอ Guiding Light นี่แหละจะช่วย ให้เราเห็นกุญแจได้นะครับผมจากการส่องแสงสว่างเนาะซึ่ง Guiding Light ผมคิดว่าสำคัญค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะครับผมถ้าไม่มี Guiding Light ผมคิดว่าเราเล่นยากแน่ๆ ตัวต่อไปนะครับ Seek ซึ่ง Seek เนี่ยผมคิดว่านะ อยู่ rank A ถามว่ามันไม่มีได้ไหมผมว่ามันไม่ดีมันไม่มีได้นะครับผมแต่ว่าการที่มันมีเนี่ยมันจะทำให้แบบเรารู้สึกแบบโอ้โหแม่งตื่นเต้นอะไรอย่างงี้นะครับผมบางทีเราต้องแบบวิ่งหนีผีแล้วก็ผ่าไฟผ่ากำแพงผ่าประตูอะไรอย่างงี้นะครับผมหนีผีด้วยอะไรอย่างงี้ผมคิดว่าตัวนี้มีแล้วก็ถ้ามีอ่ะผมคิดว่าเกมนั้นน่าจะดี C เนี่ยผมว่าให้ A มันน่าจะสำคัญมาก ต่อไปนะครับ Figure Figure นี่น่าจะเป็นบอสประจำประตูที่50กับประตูที่100นะครับผมคิดว่านะอยู่ rank S ถามว่า มันไม่มีถามว่ามันได้ไหมผมคิดว่านะ ไม่ได้นะครับผมเพราะผมคิดว่าตัวเนี้ยมันแบบ perfect มาก ตาบอดอะไรอย่างนี้ยิ่งคือที่ผมรู้สึกว่ามันอยู่ rank S เนี่ยเพราะว่า คุณลองคิดดูถ้าห้องที่50กับห้องที่100ไม่มี Figure ผมคิดว่านะเกมอาจจะเล่นแบบไม่สนุกก็ได้อาจจะถ้าเอาผีตัวอื่นมาแทนอ่ะผมคิดว่านะอาจผีตัวอื่นอาจจะแบบ ทำไม่ดีเท่ากับ Figure ก็ได้นะครับผมคิดว่าควรจะอยู่กับ Rush เนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบบอสอะไรอย่างงี้เป็นบอสได้ผมคิดว่าแค่ประตูที่100มันอาจจะง่ายไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ตัวต่อไปครับ Ambush ถามว่ามีความสำคัญมากไหมตัวนี้ผมคิดว่านะ ควรจะอยู่ระดับA นะครับผม Ambush เพราะว่าเลยไหมเพราะว่าแบบ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเจอแต่ Rush เจอแต่ Rush อะไรเงี้ยเราก็รู้วิธีการรับมือใช่ไหมเราก็จะแบบ รู้สึกว่าง่ายอย่างเงี้ยอาจจะไปประตูที่100ง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่นะครับผม Ambush เนี่ยเป็นตัวที่แบบฆ่ามือใหม่ได้ดีมาก Ambush นะครับผมจะพยายาม กระพริบไฟไม่ใช่กระพริบไฟกระพริบไฟนั่นแหละแล้วก็ส่งเสียงด้วยนะครับก่อนที่มันจะพุ่งมาด้วยความเร็วแสงซึ่ง มันค่อนข้างที่จะเร็วกว่า Rush มากแล้วจากนั้นมันก็จะย้อนกลับไปแต่หลังจากนั้นภายอีกไม่กี่วิมันก็จะย้อนกลับมาหาผู้เล่นเพื่อโจมตีผู้เล่นที่ไม่ทันตั้งตัวหรือว่าแบบไม่รู้แบบว่ามันจะกลับมาอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่าตัวนี้มีความสำคัญระดับหนึ่งนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะคุณลองคิดดูถ้า ทั้งเกม DOORS เนี่ย มีแค่ Rush ตัวเดียวอ่ะที่กระพริบไฟแล้วก็จะมาวิ่งด้วยความเร็วแสงนี้ผมคิดว่ามันน่าเบื่อนะมันก็แบบแค่หลบหลบหลบอะไรอย่างงี้ผมไม่ได้บอกว่า Rush มันน่าเบื่อนะผมแค่บอกว่า มันควรจะมีผีตัวอื่นที่คล้ายๆ Rush แต่ว่ามีความสามารถที่แตกต่างกันอะไรอย่างนี้นะครับผมคิดว่าแบบนั้นน่าจะโอเคกว่าแค่ Ambush อาจจะมีโอกาสโผล่มาน้อยกว่า Rush นั่นเองนะครับผม ตัวต่อไป Glitch Glitch นี่ผมคิดว่านะ ควรจะอยู่ระดับ A เอ้ยไม่ใช่ A S นะครับผม เพราะว่า Glitch เนี่ยมันจะมีประโยชน์2อย่าง อย่างแรกก็คือเวลาที่ห้องมันโหลดไม่ทัน หรือว่าห้องมันไม่สามารถโหลดได้อะไรอย่างเงี้ยครับ Glitch จะ teleport เราพยายามจะถ่วงเวลาประมาณ 1 วินาทีแล้วก่อนที่มันจะพาเราไปห้องถัดไปนะครับผมซึ่ง ก็ดีนะ แต่อย่างที่2ดีกว่านะครับผมคือบางทีอะเราเล่นกับเพื่อนใช่ไหมแล้วเพื่อนมันไปไกลแต่เรายังแบบเสียเวลาอยู่กับห้องเดิมใช่ไหมแล้วถ้าเราแบบถ้าเพื่อนแบบไปไกลแล้ว แต่ว่าเรายังอยู่ห้องเดิมนะครับผม Glitch เนี่ยจะช่วย วาร์ปเราไปหาเพื่อน แต่ก็จะลดเลือดไปนิดหน่อยนะครับผมไม่ใช่นิดหน่อยดิ 40 HP เนาะ ซึ่งถามว่า Glitch มีความสำคัญไหมผมคิดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับผมไม่มีคือไม่ได้ เพราะมันจะช่วย แก้ปัญหาแบบ มันอาจจะช่วยแก้ปัญหาโหลดห้องไม่ทันอะไรอย่างนี้ได้ ช่วยแก้ปัญหาเวลาแบบ เราหลงทางอะไรอย่างนี้ ผมคิดว่านะ Glitch อะน่าจะมีประโยชน์มาก พอๆกับ Rush เลยนะ ตัวต่อไปนะครับ House ถามว่า House มีประโยชน์ไหม ควรจะอยู่ rank C นะครับผมถามว่าไม่มีได้ไหมไม่มีได้นะครับผม House เนี่ยจะเป็นผีที่จะกระพริบไฟเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับผมก่อนที่ มันจะ วาร์ปเราไปมิติมันถ้าเราเปิดประตูถัดไปเนาะซึ่งสิ่งที่ต้องทำก็คือถ้าเห็นตัวอักษรนี้เขียนว่า turn around นะครับ ให้เรากดถอยหลังนั่นเองนะครับผมแล้วถ้าเขียน turn around อีกทีก็ให้เราเดินหน้าต่ออะไรอย่างนี้นะครับผมไม่ต้องไปหันหลังเนาะ ซึ่งผมคิดว่านะ ตัวนี้มันน่าจะให้ความลุ้นระทึกพอๆกับ Seek นะครับผมแต่ผมคิดว่านะไอตัวนี้มันน่ารำคาญกว่าครับเฮาเนี่ยมันแบบคือมันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น ถ้าเทียบกับ Seek นะ ถ้าเทียบกับความสนุกระหว่างเล่นกับเฮาหรือว่า Seek นะครับผมคิดว่า Seek อะเล่นเวลาเล่นแบบวิ่งไล่จับกับมัน ผมคิดว่าไอ Seek เนี่ยมันสนุกกว่าเฮานะครับผม ตัวต่อไปนะครับแจ็ค ดีเลยมึงเอาไปเลยนะดี คือใส่ที่ผมคิดว่าแจ็คนะครับ ไม่ควรจะมีอยู่ในเกม เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือแจ็คไม่มีวิธีการรับมือที่แน่นอนนะครับผม หรือบางคนอาจจะบอกว่ามันก็มีนะก็คือมัน คือผมคิดว่ามันไม่มี เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแบบเราเปิดตู้เราก็ไม่รู้ไงว่าในตู้นั้นจะมีแจ็คเปล่าผมคิดว่าแจ็คควรจะ ถูกลบออกไปแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันมีโอกาสสูงมากที่มันอาจจะโผล่มาระหว่างที่ลัสหรือแอมพุตกำลังมาหา ซึ่งมันจะถ่วงเวลาและอาจจะทำให้แบบเกมเรา fail ได้ทันทีนะครับผมคิดว่าแจ็คอะ ควรถูกลบออกไปนะ เพราะว่ามัน คือมันไม่มีวิธีรับมือที่แน่นอนอะเออเข้าใจปะ ตัวต่อไปนะครับทิโมธีซึ่งทิโมธีนะครับผมจะให้ระดับ B นะครับผมถามว่าทิโมธีอ่ะมันก็คล้ายๆแจ็คไหมมันก็คล้ายๆกันนะคือ ไม่มีวิธีการรับมือที่แน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับผมหรือว่าถ้าเจอแล้วมันไม่มีวิธีแก้อะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ทิโมธีเนี่ย ผมให้ B เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่ามันเป็นตัวที่จะพยายาม jump scare เราไม่ใช่พยายาม jump scare ดิมันเป็นตัวที่ มี jump scare ที่น่ากลัวที่สุดนะครับผมเพราะว่า คือบางทีเราเปิดเปิดเก๊อยู่ใช่ไหมแล้วเราจะเจอทิโมธีโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้ทำให้เราตกใจอะไรอย่างนี้จะต่างจากผีตัวอื่นตรงที่ว่าผีตัวอื่นใช่ไหมก่อนที่มันจะฆ่าเราหรือก่อนที่มันจะ jump scare เราอะไรอย่างนี้นะครับผมมันก็จะทำให้เรารู้ตัวนะครับว่าเอออีกไม่นานเราจะโดน jump scare แล้วจะทำให้เราเตรียมตัวก่อนอะไรอย่างนี้ จะต่างจากทิโมธีตรงนี้ว่า เราเปิดปุ๊บภายในไม่กี่วิมันจัมมาเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมบางทีอ่ะถ้าเป็นมือใหม่อ่ะอาจจะสังเกตไม่ทันอะไรอย่างนี้ว่ามันมีเหมือนแมงมุมตัวเล็กอยู่ในลิ้นชักนะครับผม ตัวต่อไปนะครับ Shadow D ไปเลย เพราะว่า Shadow นะครับผม เหมือนมันเป็นบั๊กใช่ปะใช่บั๊กป่ะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่า Shadow เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเกมมากสักเท่าไหร่นะครับผมคิดว่ามันก็ควรอยู่ rank นี้เนาะ rank D นะครับเพราะว่ามันแบบมันไม่ได้ทำอะไรผู้เล่นอยู่แล้ว มันก็แค่โผล่มาเฉย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมแบบไม่ได้เอามานะครับ ก็คือ Windows นะครับผมเดี๋ยวเปิดภาพดู Windows Door อ้าวไม่ใช่ ตัวนี้นะครับผม ซึ่งถามว่าตัวนี้ผมจะให้อยู่ rank ไหนคำตอบก็คือผมจะให้อยู่ rank D เหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ทำอะไรให้กับผู้เล่นเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดสำหรับการ rank ความสำคัญของผีนะครับผม ถ้าใครแบบงงอะไรนะครับ ก็สามารถมาเมนได้นะครับผมหรือถ้าใครแบบอยากจะแสดงความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ขอเพียงเดียวนะครับ คืออันนี้ก็เป็นแบบความคิดเห็นใครความคิดเห็นมันนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะ เพราะแบบผมอยากจะพูดสดๆเลยนะครับผมจะได้แบบเคลียร์เนาะสำหรับวันนี้BlueDiamond KO ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ข้างหน้า สวัสดีครับผม เย้ bye.